ป้าคิม น้ำจิ้มไทยสับปะรดเต็มนี้หมดเลย
เอาไว้ให้ปุยเมียกินหรือยังจะกิน
ได้อยู่
ไอ้ปุยน่ะเหรอ
อืม แต่อยากให้น้องกินดีๆเอานี้ไปให้น้องไป
ไม่ไม่ไม่อันนั้นเอาไว้ ก็เอามาสักอันมันเท่ากันหมด
ไม่รู้อ่ะ
ลองแต่มันไม่ค่อยกิน
กำลังหาวิธีปอกให้มันสวยๆอยู่
อันนี้พุทรานะคะทุกคน
อยู่ดูซีรีส์
ดูซีรีส์จนได้ นี่ค่ะทุกคน เขาเรียกอะไรนะ
แอปเปิลกระต่าย
แอปเปิลกระต่ายค่ะทุกคน น้องคิมกำลังทำแอปเปิลกระต่าย พิธีพิถัน จริงๆก็ต้องใช้มีดเล็กๆหรือเปล่าลูก
มันต้องใช้มีดปอกผลไม้
เออใช่
บ้านเราไม่มีไง
ของพ่อมี แต่พ่อเขาไปตัดต้นชวนชวนชมหมด
ใช้นี่แหละ
เราล้างจานก่อน
เริ่มคล่องแล้ว เสี่ยวทู่
เสี่ยวทู่ แม่ก็งงว่าเสี่ยวทู่คืออะไร
เอ่อทู่ทู่ภาษาจีนแปลว่ากระต่ายส่วนเสี่ยวแปลว่าน้อยเสี่ยวทู่ประมาณว่ากระต่ายน้อยประมาณนั้น
เหรอ อ๋อ ด้วยความที่เลี้ยงน้องปุ๋ยเมฆ ก็เลย ศึกษาค้นหา
ไม่หนูดูซีรีส์เฉย
ดูซีรีส์ทุกคน ดูซีรีส์มาสั่น น่ารักเนาะ
เห็นพระเอกทำให้นางเอกแล้วมันน่ารักดี หนูก็เลยอยากเป็นเหมียวเหมียว
โอ้ยนะ เหมียวเหมียวคืออะไร
เหมียนเหมียนดิเหมียนเหมียน อยากเป็นนางเอก
อยากเป็นนางเอก โอ้ยเสียวลูกค่อย
เอ้ย สานฝันตัวเอง
จานปั่นตัวเอง
มันนอยเลยแหละ อุ้ย เหลือช้อนหรือคือ ดีที่ไม่ขาด
พุทราน้ำจิ้ม น้ำมัน เดี๋ยวถามพี่ซอก่อน พี่ซอจะมากินข้าวที่บ้านไหม แอปเปิลกระต่ายฝีมือลูกสาวเสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมคะทุกคน แอปเปิลน้องกระต่ายจ้า น่ารัก น่ารักแล้วอร่อย
แต่อยากให้มีพระเอกมาป้อนให้
ว้ายคันอะไรเนี่ย พระเอกคือใคร
แล้ว อ่า จือชิ